ไม่คุยสิ
อะไรอะ
นับไม่ถ้วนสักที
นับไม่ถ้วนสักที
มันเท่าไหร่
7,000 8,700
8,700
เออ เก็บได้สักทีเถอะ ฉันเห็นนับ
เก็บไว้เลยนะ
เออ
8,700
เออ ฉันเห็นเก็บมาเป็น นับมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลืมอีก มันเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละ เก็บ
8,700 เหรอ
เออ เก็บได้ โอ้โห
พากูไปฝากได้ไหม
ฮะ
ไปฝาก
ก็เอามาที่ เอามาฝากมา จะไปฝาก
เอาชื่อกูไปด้วยสิ
ก็ไปด้วยที่ เอาชื่อยายไปใส่เนี่ย
โอ้ ยัง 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 วันนี้เดี๋ยวแย่วะ
อ้าว ไปเลย
แย่
ต้องไปฝากธนาคาร
เออ
ต้องเอาตัวยายไปด้วยเหรอ
ฮะ
เอาตัวยายไปด้วยเหรอ
ไม่ต้องเอาไปได้เหรอ
เออ
เอา ไม่ต้องเอาไปก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยไปเถอะ
พรุ่งนี้ค่อยไป ก็เนี่ย ก็ฉันเห็นนับจริง วนไปวนมาจนฉันไปทำ
นับแล้วก็ลืมไปแก้ว อยู่อย่างนั้นนะ
เอาไปฝากเถอะ มา เอามา
เออ เอาไว้นี่
เอาติดตัวไว้สัก 700 พอ อี
พวกนี้เอา พวกนี้เอาไป
อี 8,000 นะ เอาไปฝากมา
พวกนี้เอาไป
เอาไปวันนี้เลยจะได้ไม่ต้องนับ เอาอีเศษๆ เอาไว้ เอาอี 8,000 น่ะ เอาไปฝากเลย เดี๋ยวจะได้เอาไปฝากเลยมา
อีนี่ห้า
เออ แบงค์ 500 สองใบนั่นน่ะ
เจ็ด เออ 700
น่ะ น่ะ นั่นน่ะ เอาไปฝาก ยายก็เอาเฉพาะแบงค์ร้อยไว้ เออ โอ้โห นับเป็นชั่วโมง วกไปวนมาไม่ไหวเออ
ลืมไป
นั่นแน่ นั่นแน่ อีกคนเดี๋ยวจะจดลายเซ็น ลายเซ็นไว้ให้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ เอาสตางค์ไปฝากไว้ซะ เออ ไม่ต้องนับ นั่นแบงค์ 500 เออ น่ะ น่ะ มา จะได้
ไอ้นี่ไว้ก่อนเนอะ เผื่อไว้ใช้อะ
เอาเผื่อไว้ใช้ เอา นั่นไว้ใช้ อีแบงค์ร้อยน่ะเอาไว้ซิ แบงค์ร้อยน่ะเอาไว้ใช้ เออ อีแบงค์พันน่ะเอามา
เออ
แบงค์พันกับแบงค์ 500 สองใบน่ะเอามา
นี่แบงค์พันร้อยเยอะ
เออ แบบเอานั่นเนี่ยติดตัวไว้ใช้
เดี๋ยวอี
อีนั่นน่ะ 7,000 น่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เดี๋ยวนับก่อน
เอานับพี่แก้ว นับเป็นชั่วโมงแล้วอะ ฉันเห็น
โอ้ย 2 ชั่วโมงแล้ว
2 ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม
เออ
หนึ่ง
ฝากเป็นชื่อยายใช่ไหม
สอง เออ
เออ ไปฝากชื่อยาย
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด เออ เอา
เจ็ด
เออ นั่น 500 อีนั่นก็ 500 อ่ะ รวมเป็น 8,000
เจ็ด ไอ้นี่ไปด้วย
เออ นั่น 500 นั่น 500 อ่ะ
เจ็ด อีนี่
เออ เป็น 8,000 แล้ว
เป็น 8,000 นะ
เออ อ้าว 8,000 เนี่ย ไปฝาก
8,000 กูไม่ต้องไปนะ
ไม่ต้องไป ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
ชื่อดอกไม้ทองโต
เออ ได้ ได้ มา
8,000
เออ เนี่ยไปฝากไว้
เอาไปให้ดี
เออ อีนั่นน่ะเก็บเขาไว้
เอาไว้ใช้
เออ นั่นเอาไว้ใช้
8,000
เออ 8,000 ฝากไว้ 8,000 นะ
เออ
โอ้โห นับ 2 ชั่วโมงแล้ว นับจากกะเช้า จากกะกินข้าวอิ่มเอามาให้
นับไปแล้วลืมไปแก
เออ จนฉันไปซักผ้าไปทำ
8,000
เออ ซักผ้าทำอะไรต่ออะไรเสร็จกลับมา ยายดอกไม้ก็ยังนั่งนับอยู่เนี่ย ไม่ไหวอย่างเงี้ย
8,000
โน่นโน่น นี่โน่นโน่น แบงค์ 50 นั่นเก็บไว้น่ะ
อ้าว ลืมได้เลยนะ
เออ มา มา ไอ้เนี่ยเอาไว้ติดตัวไว้
เอาไว้ใช้
เออ ไว้ใช้ เออ น่ะ จะได้เลิก
8,000
วุ่นวาย เออ 8,000 เนี่ย ไปฝาก 8,000
เออ
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วจำได้ไหมเล่า
ไม่ได้ ไม่ได้
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะตังค์ยายเนี่ย อีเก่าด้วย
8,000
อีเก่าด้วย อีใหม่ด้วย รวมเป็นเท่าไหร่
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
มึงเอาไปฝากให้กู เออ ไม่มีใครดูแลกู มึงต้องดูแลกู
เออ ฉัน
8,000 นะ
เออ ฉันต้องคนดูแลใช่ไหม
เออ มึงต้องดูแลกูเสีย คอยตัดเดือน คอยดู
เออ เอาไปฝาก
มันจะลืมโน่นลืมนี่
เออ
โอ้โห ใครจะมาช่วยเหลือกูแล้ว พ้นจากมึงอะ
พ้นจากฉันนะนะ เออ แล้วเงินเนี่ย
แต่ไอ้พวกนั้นใครมันช่วยเหลือมึงก็ไม่ได้หรอก
เหรอ
มันลูกเราเราก่อนมันมีเยอะ
เออ ต้องฉัน ฉันต้องเป็นผู้จัดการใน 8,000 เนี่ย
8,000
เออ
เออ เอาไปก็ไปเลย อย่าไปยั้งที่ไหนนะ
เออ
ไปลืมเขาอีก
อย่าไปลืมเขาอีก ต้องเอาไปฝากเลย
8,000
เออ 8,000 จำเขาไว้
เออ
เออ ต้องจำ จะใช้มาไหนก็บอก จะเอาออกมาให้
เออ
รวมเป็นล้านแล้วนะของยายอ่ะ อีเก่าด้วย อีใหม่ด้วย
<laughs>
เออ 8,000 จะได้ไม่ต้องกังวล
มึงก็เป็นใหญ่ไอ้หนึ่ง มึงคอยดูแลกู
เออ เป็นใหญ่ เออ ดูแล ต้องฉัน
จัด
จัด
กูตายมันก็ไม่ต้องตายกับมึงนี่แน่กูจะไปตายกับใคร
เหรอ เออ ยังไม่ตายอ่ะ
เอาไว้ดูแล เวลากูตาย
เหรอ
เวลาจะกินนี่กูก็กินกับมึงมั่ง
เหรอ ช่วยกันขายน้ำพริกไม่ต้องกลัว
เออ
นี่
เออ
เดี๋ยวต้องช่วยกันร้องเพลงขายน้ำพริก ต้องซ้อมร้องเพลง ลองร้องสิ น้ำพริกแม่เอ๋ย
8,000 นะ
เออ นี่ร้องเพลงหน่อยจะได้อารมณ์ดีเนี่ย เครียดมา 2 ชั่วโมงที่นี่นั่งนับ
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปโน่นก่อน
ไปฝากก่อน
เออ
เดี๋ยว
ไปไว้เป็นที่
เออ ไม่ต้องกลัว เรื่องฝากนี่ไม่ต้องกลัว แหม เดี๋ยวมันเป็นยังไงอยู่กับฉันเองเงินเนี่ยไม่ต้องห่วง
เอาไว้เป็นทาง เออ เป็นที่เป็นทางเสีย
ก็อยู่
เราจะได้ไม่ต้องห่วง
เออ แกอยู่เด้ อยู่กับฉัน ยายจะไปห่วงอะไรแล้ว ตังค์เนี้ยไม่ต้องห่วง ตอนนี้ต้องห่วงคือต้องร้องเพลงทำจิตใจให้แจ่มใสด้วย
เออ หากินไป
หากิน นี่ เดี๋ยวเราก็ขายน้ำพริกกันเนาะ
เออ
เออ ขายน้ำพริกกัน ยายต้องลองซ้อมร้องเพลงขายน้ำพริกสิ น้ำพริกแม่เอ้ย
เดี๋ยวให้มันเสร็จเรื่องก่อน อย่าเพิ่งร้องเลย
ฉันอยากให้ยายอารมณ์ดีอะ เครียด นั่งเครียดมาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง
เดี๋ยวไปเลยมึงอะ
ไปเลยใช่ไหม เอาเงินไปไว้เลยเนาะ
ให้ใจคอกูดีหน่อย
เออ เอาไปฝากธนาคารเลยนะ
กูไม่ได้มึง กูใครจะมาดูแลกูละไอ้หนึ่ง มึงก็ดูแลกูเหอะ
เหรอ ฉันต้องเป็นคนดูแล
อ๋อ 8,000 นะ
เออ
เนี่ย มันค่อยลืมอย่างเงี้ย นับแล้วก็นับอีกอยู่เนี่ย
เออ ก็โอเค อีกอยู่ตรงฉันก็หายห่วง ไม่ต้องห่วง
เออ ไม่ห่วงแล้ว
รับรองฉันใช้หมดไม่มีเหลือ
กูตายไป มึงจะเผาหรือไม่เผา กูก็ไม่ว่า
<laughs> ทำไมอะ ไม่เผาจะทำไงไว้เอ้า
ไอ้นั่งนับมันตั้งแต่นานแล้วเนี่ย
เหรอ
เอานั่นลืม เอานับอีนี่แก้วไหน
กระจักกระเช้าจนฉันไปทำอะไรตั้งไหน อาบน้ำอาบท่าเสร็จมาแล้วก็ยังนั่งนับอยู่อย่างนี้ไม่จบสักทีอะ
เออ
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
8,000 นะ
เดี๋ยวฉันเติมให้เป็นหมื่นเลย
ฮะ
เดี๋ยวฉันเติมให้อีก 2,000 เป็นหมื่นเลย
เออ เป็นหมื่นเลย
เออ เป็นหมื่นเลย เดี๋ยวไปฝากไว้หมื่นเลยเนาะ
นั่นแหละ มันอยู่กับมึงเนี่ย มันไม่ไปไหนหรอก
เหรอ
กูเป็นอะไรไป มึงก็ต้องดูแลกู
เหรอ
เออ
นั่น เอาตังค์มาฝากไว้เนี่ยนะ
เออ 8,000 เลยนะ
เออ เดี๋ยวฉันเพิ่มไปเป็นหมื่น
ให้ใจกูดีได้
ก็เนี่ย เดี๋ยวเพิ่มให้เป็นหมื่น ฝากธนาคารป้งเลย ชื่อนางดอกไม้ทองโต ใช่ไหม ใช่ชื่อนี้ไหม
เออ
หรือว่าชไมมาศ
อะไรอย่างนั้น เรานางดอกไม้ทองโต
เออ
ขอบคุณเอาไปให้นั่นให้ทีเถอะ ก็นั่งนับตั้งแต่นานแล้วเนี่ย นับไปนับมาอยู่นี่เองอะ
เออ
เดี๋ยวก็ลืม เอา ลืมอีนี่แก้ว เอา เออ อยู่อย่างนั้นแหละ
เออ อีกแค่นี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เรียบร้อยแล้ว เนี่ย
เออ อยู่กับมึงกันแน่
เออ ไปเก็บ ไปฝากเก็บทำให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง จะใช้เมื่อไหร่ก็บอก
จะใช้อะไรเออ
เออ
เดี๋ยว
เออ
เอาไว้ใช้มั่งสิ
เออ เอาไว้ใช้มั่ง อีนั่นน่ะพอใช้
อ๋อ เดี๋ยว
พอใช้มาแล้วอีนั่นน่ะ
อีนี่ 20
แบงค์ 50
อ้าว แบงค์ 50 เหรอ
เออ สองใบนั่นก็ 100 แล้ว
อ้าว 100 เหรอ
เออ แล้วก็นี่ก็แบงค์ 100 นี่ก็เนี่ย
ไหน
นะ เห็นไหมเล่า
ไม่มี
มี
อ้าว นั่นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อะ เนี่ย กูว่ายายอะ มึงดูแลให้ดี มึง เวลากูตายไปไหนอะ มาอยู่กับมึง
เออ เอาเนี่ย เอา
ก็กูจะอยู่ที่เท่านี้ก็ยังดังแล้วอะ
เออ น่ะ อีเนี่ยเอาไว้ใช้
อีเนี่ยไว้ใช้ อยู่ซื้อยากิน อีนั่นก็ มึงเนี่ยแหละดูแลคุ้มครองไป
เออ
ใครจะดูแลพ้นจากมึงอะ
เหรอ เก็บไว้ให้ดีนั่นน่ะ เอา
แต่ต้องไปธนาคารต้องเก็บให้ดี ไม่ได้ไปเผลอเลอ มึงเผลอเลอมาก
เหรอ ฉันเผลอเลอเหรอ
มึงอะ เก็บให้ดี ให้เรียบร้อยเป็นที่แถวเดียวเลย
เออ
ให้แน่นหนา อย่าให้ใครเปิดได้เข้าได้
เออ สบายใจได้
เออ
สบายใจได้แล้ว ยิ้ม ยิ้ม อ่ะ ยิ้ม